ในพื้นที่ผืนป่ารอยต่อระหว่างแม่เงากับสารวินเมื่อนานมาแล้วนั้น มีอยู่ช่วงหนึ่งที่มีเสียงเล่าลือกันมานานเป็นแรมปีว่า มีคนพบเห็นมีเสือเข้ามาเดินเพ่นพ่านหากินอยู่ด้วย นอกเหนือไปจากชาวบ้านหรือว่าชาวเขาที่อาศัยหากินและเก็บของป่าล่าสัตว์อยู่ในแถบนั้น แรกๆที่พบเจอสร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก ชาวบ้านหลายรายไม่กล้าที่จะย่ำกลายเข้าไปในผืนป่า เพราะไม่รู้ว่าเสือมันจะโผล่มาทิศทางไหนเนื่องจากว่ามีการพบเห็นอยู่ในหลายๆพื้นที่เดียวกัน ที่ก็กล้าหน่อยก็จะเป็นพวกพรานที่มีอาวุธติดมือไปด้วย และไปด้วยกันหลายคนจึงจะกล้าเข้าไปล่าสัตว์กันได้ เพราะแม้จะขึ้นชื่อว่าเป็นพรานแต่ก็ยังไม่เคยมีใครล่าเสือมาก่อน ไอ้ที่เคยเห็นนั้นก็เคยเห็นมาก่อนแล้ว เพราะต่างก็เคยเข้าไปในป่าลึกมาด้วยกันทั้งนั้น แต่ก็หลีกเลี่ยงที่จะประจันหน้ากับเสือมันโดยตรง เลือกที่จะหนีออกมาดีกว่าที่จะเสี่ยง และป่าบริเวณที่ออกมาใกล้หมู่บ้าน หรือที่ผู้คนนั้นอยู่อาศัย สัตว์ใหญ่ๆก็ไม่เคยที่จะออกมาเพ่นพ่านหรือว่ารบกวน หรือออกมาให้ล่าก่อนเลยแม้แต่ครั้งเดียว พรานที่เข้าไปล่าสัตว์ในช่วงนั้นก็ยังเห็นเสือที่ว่านั่น มันเดินวนไปวนมาอยู่แต่ก็ไม่เห็นว่ามันจะเข้ามาทำร้ายพรานพวกนั้นแต่อย่างใด ไม่ใช่ว่ามันไม่เห็นคน แต่ถึงแม้ว่าจะเจอกันจะๆก็เป็นเช่นเดียวกันแบบนั้น คือว่ามันจะเดินเลี่ยงไปเสียเฉยๆเหมือนจะไม่ได้สนใจอะไรด้วยซ้ำแต่พรานที่เข้าไปเจอจะๆก็ถึงกับตกใจยืนตัวแข็งทื่อทำอะไรกันไม่ถูกเลยทีเดียว และไม่มีใครที่จะยกปืนขึ้นมายิงแม้แต่คนเดียว เป็นอยู่แบบนั้นอยู่หลายครั้งด้วยกันจนเกิดเป็นเสียงล่ำลือกันไปทั่วในหมู่บ้านรอบป่า และชาวบ้านที่เข้าไปหาของป่าล่าสัตว์ทั่วไป ต่อมาก็ได้เริ่มมีการตามๆกันเข้าไปบ้าง หลังจากที่ช่วงแรกๆที่พบเจอเสือไม่มีใครกล้าย่ำกลายเข้าไป แล้วก็ได้พบเจออย่างที่เล่าลือกันเข้าจริงๆ ก็คือเสือที่พบไม่มีทีท่าว่าจะดุร้าย และไม่มีทีท่าว่าจะเข้ามาทำร้ายชาวบ้านเลยแม้แต่น้อย มีเพียงแต่เดินหลีกเลี่ยงไปทุกครั้งอย่างที่เคยได้ยินมา เป็นที่น่าแปลกใจเป็นอย่างมาก ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร มันถึงผิดธรรมชาติที่ดุร้ายของเสือไปได้ จากนั้นไม่นานชาวบ้านก็พากันเริ่มออกมาใช้ชีวิตกันอย่างปกติ เข้าป่าล่าสัตว์หาของป่าโดยไม่เกรงกลัวเสือตัวนั้นอีกต่อไป แต่ยังไงก็ต้องพยายามที่จะหลีกเลี่ยงไม่พบเจอกันจังๆเป็นดีที่สุด ยังไงเสียเสือมันก็เป็นสัตว์หน้าขนย่อมมีความดุร้ายอยู่ในตัว จากที่พากันสังเกตอยู่หลายๆครั้งด้วยกัน กลับพบว่าเสือเองมันก็คอยจะหลีกเลี่ยงที่จะพบเจอกับผู้คนเช่นเดียวกัน มันจะไม่เข้ามาใกล้ให้ชาวบ้านนั้นเกิดความหวาดกลัว ป่าแถบนั้นก็จะไม่พบว่ามีเศษซากของสัตว์ที่อาจจะกลายเป็นเหยื่อของเสือแม้แต่ซากเดียว ไม่มีใครรู้ว่าเสือนั้นออกมาจากป่าทำอะไร จวบจนวันหนึ่งได้มีคนแปลกหน้าที่เข้ามาในพื้นที่ในหมู่บ้านและป่าสามคน เป็นชายล้วนท่าทางทะมัดทะแมง แต่ดูไม่ค่อยน่าจะไว้วางใจ ท่าทางลุกลี้ลุกลนเหมือนกับว่าหลบสายตาจากอะไรบางอย่าง เดินหายเข้าไปด้านในป่าและทุกคนก็ยังมีอาวุธปืนติดไม้ติดมือไปด้วย ก็เลยเดากันว่าน่าจะเป็นพรานต่างถิ่นแต่ดูจากการแต่งกายแล้วออกจะแปลกๆไปหน่อยจนช่วงสายๆของวันรุ่งขึ้นก็มีเจ้าหน้าที่นับสิบนายพร้อมอาวุธครบมือเดินเท้าเข้ามาถามข่าวจากชาวบ้านจนได้รู้ว่าชายแปลกหน้าทั้งสามคนนั้นก็คือโจรเหี้ยมที่หนีการไล่ล่าเข้ามาในป่า ชาวบ้านที่เคยเห็นต่างก็ชี้ทางชี้เบาะแสให้เจ้าหน้าที่ไปเจ้าหน้าที่จึงได้ตามเข้าไปในป่าและหายเงียบไปกว่าจะกลับมาก็ในวันรุ่งขึ้นในช่วงสายๆโดยที่มาบอกกับชาวบ้านว่ามันน่าจะพากันข้ามฝั่งไปแล้วจึงไม่พบตัวและเจ้าหน้าที่ที่มากันก็พากันกลับผ่านไปสามวันโจรเหี้ยมที่เจ้าหน้าที่บอกมันก็ออกมาปล้นฆ่าเจ้าทรัพย์มานับไม่ถ้วนออกมาปล้นเสบียงจากชาวบ้านที่อยู่ใกล้ผืนป่าในช่วงค่ำๆที่อยู่หมู่บ้านถัดกันออกไปข่าวก็เลยแพร่กระจายออกไปบอกเตือนกันในหลายๆหมู่บ้านให้เฝ้าระวังโจรสามคนนั้นเอาไว้ให้ดีแม้ว่าบางเรือนจะมีปืนแต่ก็ไม่กล้าที่จะคิดสู้คิดว่ามันคงจะหาเสบียงหรือว่าล่าสัตว์ไม่เป็นก็เลยออกมาปล้นฆ่าชาวบ้านตามสันดานแถมตามหมู่บ้านก็ยังมีเหล้ายาให้มันได้ขนเอาไปกินด้วยเกือบเกือบอาทิตย์ที่ชาวบ้านต้องอยู่กันอย่างหวาดระแวงทั้งๆที่เพิ่งผ่านพ้นเรื่องเสือไปไม่นานแล้วโจรสามคนนั้นจู่ๆก็เงียบหายไปพอหลายวันเข้าชาวบ้านต่างก็คิดกันว่ามันคงจะหนีไปที่อื่นแล้วเจ้าหน้าที่ก็ไม่เห็นว่าจะพากันเข้ามาตามล่าอีกก็เลยเลือกที่จะพากันออกไปใช้ชีวิตหากินตามปกติออกไปได้ก็พากันไปพบร่างของชายทั้งสามคนที่นอนตายบวมอืดอยู่ในป่าโดยแต่ละร่างนั้นอยู่กระจัดกระจายกันออกไปคนละทิศละทางสังเกตจากร่องรอยของซากศพทั้งสามซากนั้นที่ลำคอและลำตัวจะมีรอยคมเขี้ยวเหมือนกันทั้งสามร่างไม่บอกก็รู้ว่าน่าจะเป็นฝีมือของเสือแน่นอนแต่ที่แปลกทำไมมันไม่กินเหยื่อแม้แต่คนเดียวแต่ก่อนหน้านั้นมันก็ไม่เคยทำร้ายคนมาก่อนและไม่มีใครได้ยินเสียงปืนของโจรพวกนั้นแม้แต่นัดเดียวท่าทางคงจะไม่ทันได้ตั้งตัวหรือว่าต่อสู้อะไรทำให้ชาวบ้านเริ่มหวาดระแวงกลัวเสือขึ้นมาอีกครั้งแม้ว่ามันจะไม่ได้กินเนื้อเหยื่อหรือว่าทำร้ายชาวบ้านมาก่อนแต่ว่าตอนนี้มันได้ฆ่าคนตายไปแล้วถึงสามคนก็เลยไม่มีใครไว้ใจมันได้อีกผ่านไปหลายวันก็ยังไม่ค่อยเห็นชาวบ้านออกไปใช้ชีวิตกันปกติจะมีบ้างก็พวกที่เป็นพรานล่าสัตว์เพียงไม่กี่คนจนได้มีคนแปลกหน้ามาปรากฏตัวขึ้นในป่าท่าทางสีหน้าดูไม่ค่อยสบายใจมากนักเดินออกมาพูดคุยกับพรานพวกนั้นอยู่หลายครั้งหลายหนที่พบเจอเขา พูดให้พรานพวกนั้นรู้ว่าไม่ต้องไปกลัวเรื่องเสือที่ว่านั้นเพราะว่าเสือตัวนั้นมันจะไม่ทำร้ายชาวบ้านให้ไปบอกต่อๆกันไปว่าให้ใช้ชีวิตกันตามปกติพรานหลายคนที่พากันได้พูดคุยกับชายแปลกหน้านั้นก็ได้แต่ฟังๆไว้แต่ไม่มีใครเชื่อในคำพูดเลยแม้แต่คนเดียวชายคนนั้นจะมารู้จักนิสัยของเสือซึ่งเป็นสัตว์ร้ายได้ยังไงว่าจะไม่ทำอันตรายชาวบ้านแต่เมื่อมีการพบเจอชายวัยกลางคนแปลกหน้านั้นหลายครั้งเข้าก็เลยได้มีการบอกเล่าให้กับชาวบ้านได้ฟังกันบ้างแต่ก็ยังคงไม่มีใครกล้าที่จะใช้ชีวิตกันตามปกติแต่ก็ยังรู้สึกว่าแปลกใจที่ชายวัยกลางคนที่โผล่มาจากไหนก็ไม่ทราบจะว่าเป็นชาวบ้านแถบนั้นก็ไม่เคยเห็นมาก่อนเวลาที่แกโผล่ออกมาก็ไม่เห็นว่าจะมีเสือโผล่ออกมาด้วยโดยที่หายไปเสียเฉยๆจนเห็นว่าผ่านไปหลายวันเข้าชาวบ้านก็ยังไม่ไว้วางใจเรื่องเสือไปได้ แม้จะไม่เห็นเพ่นพ่านมาหลายวันแล้วก็ตามชายวัยกลางคนนั้นก็เลยรู้สึกร้อนรนขึ้นมาอีกครั้งก็เลยเดินออกมาจากป่าเข้าไปหาพรานสี่คนที่เดินเข้าไปล่าสัตว์ในวันนั้นแล้วก็ได้บอกเรื่องราวของเสืออีกครั้งอย่างที่เคยได้บอกไปแล้วแต่เมื่อพรานทั้งสี่คนนั้นได้ฟังเขาก็ยังคงแสดงท่าทางไม่เชื่อไม่อยากจะฟังเพราะได้ยินมาแล้วหลายครั้งจนชายวัยกลางคนแกก็เลยตัดสินใจบอกไปตรงๆว่างั้นสงสัยข้าต้องกลับเข้าป่าลึกไปเสียแล้วชาวบ้านจะได้อยู่กันอย่างปกติสุขเหมือนที่ผ่านๆมาหลังจากที่พูดเสร็จก่อนที่ชายแปลกหน้านั้นจะเดินจากไปหนึ่งในพรานพวกนั้นก็เลยถามขึ้นมาจากความสงสัยว่าแกไปรู้จักนิสัยของเสือได้ยังไงถึงได้กล้าออกมาพูดแบบนั้นได้ชายวัยกลางคนก็เลยหันมาพูดขึ้นว่าข้านี่แหละคือเสือตัวนั้นข้าคือเสือสมิงเท่านั้นแหละพรานทั้งสี่คนถึงกับพากันหัวเราะลั่นชายวัยกลางคนแกหันหลังเดินจากไปท่ามกลางเสียงหัวเราะก่อนที่จะค่อยๆก้มลงคลานสี่เท้าแล้วก็วิ่งกระโจนหายเข้าไปในป่าอย่างรวดเร็วโดยที่เสียงหัวเราะเมื่อครู่ก็ได้เปลี่ยนไปเป็นเสียงร้องลั่นด้วยความตกใจสุดขีดทั้งสี่คนพากันวิ่งอย่างไม่คิดชีวิตกลับเข้าไปในหมู่บ้านอย่างรวดเร็วแล้วก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เห็นให้กับชาวบ้านและพรานอีกหลายคนได้ฟังแต่กลับมีแต่เสียงหัวเราะลั่นจนเหมือนกับว่าพรานทั้งสี่คนนั้นเป็นตัวตลกไม่ต่างกันกับตอนที่ตนนั้นเคยหัวเราะลั่นมาก่อนในป่าเมื่อสักพักที่ผ่านมาไม่มีใครเชื่อเรื่องที่พรานทั้งสี่คนนั้นเล่าแม้แต่คนเดียวเรื่องเสือนั้นเงียบหายไปหลายวันเขาก็มีชาวบ้านในหลายหมู่บ้านออกไปหากินกันเหมือนตามปกติแล้วก็ไม่มีใครพบเจอเสือนั่นอีกเลยหรือแม้แต่ชายวัยกลางคนที่ไปพบเจอเข้าหลายครั้งที่เคยออกมาบอกเรื่องเสือนั้นก็หายไปด้วยพรานทั้งสี่คนได้กลายเป็นที่น่าขบขำสำหรับชาวบ้านไม่นานก็พากันลืมเลือนไปแต่ก็ทำให้พรานทั้งสี่คนนั้นไม่กล้าที่จะเล่าเรื่องนี้ให้กับใครฟังอีกแต่ก็ยังมีลูกหลานที่เชื่อและเล่าสืบต่อๆกันมาพรานทั้งสี่คนนั้นคิดว่าเสือสมิงนั่นคงจะเป็นคนที่มีวิชาอาคมมากกว่าที่จะเป็นเสือจากการที่สังเกตว่าเสือสมิงนั้นมันไม่กินเนื้อ